สวัสดีครับJT Farm ฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์ครับผม สายๆครับวันนี้วันที่ 22 เมษายน 2567 ครับผม วันนี้เราก็ ไม่ได้ถ่ายคลิปลงนานแล้วครับผม นี้เรามาถ่าย ไซส์นกกระจอกเทศไซส์นี้ก็คือไซส์พ่อแม่พันธุ์ครับผม อันนี้คือพ่อแดงพ่อแดงแรงฤทธิ์ครับผมตั้งชื่อให้เขาพ่อแดงครับผม อยู่กับเรามาก็ เข้าปีที่ 5 แล้วครับผมนี่พ่อแดงตัวนี้ครับผมสวยครับผมตอนนี้พ่อแดงอยู่ตัวเดียวครับผม สาเหตุที่อยู่ตัวเดียวก็คือพ่อแดง เราแยกออกมาไว้กับพ่อชบานะครับผมพ่อแดงแต่ก่อนก็มีเมียครับผม ก็เป็นแม่เพลงครับ แต่ก่อนคือแม่เพลงที่จับคู่กันนะครับผมก็ได้ลูกกันประมาณเกือบ10 ถึง 15 ตัวครับผม10ถึง15 ตัว แต่ปีนี้เรายังไม่ได้ให้ผสมเพราะว่า ฝั่งนู้นพ่อชบาจับคู่กันเรียบร้อยแล้วครับพ่อชบาจับคู่กับแม่มะยมแล้วก็แม่เพลงแล้วนะครับ ก็พ่อชบาจะเป็นสายควันคอแดงครับผมก็จะให้เขาได้ มีตัวเมีย2ตัวก็เลยจะผุนเหลือเฉพาะตัวผู้ตัวนี้ครับที่ยังไม่มีคู่นะครับผมจะเป็นพ่อแดงครับผมก็รับประกันเชื้อ 100% ครับผม รับประกันเชื้อ 100% แล้วก็ผสมเก่งด้วยนะครับพ่อแดงอายุ 5 เดือน ตัวนี้จะเป็นลูกผสมคอ แดงลูกผสมคอแดงนะครับผมตัวนี้จะเป็นลูกผสมคอแดงทำไมบอกว่าเป็นลูกผสมคอแดงก็เพราะว่า พ่อพันธุ์ตัวนี้เขาจะมีเม็ดสีแดงตรงที่คอครับผมตอนนี้ก็กำลังย่างเข้าปีที่5เม็ดเขตสีเขาเรียกว่าเขตสีสีแดงก็กำลังจะออกมาครับผมดูหำครับผมแดงออกมานี่หน่อยลูกมา แดงลุกขึ้นมาโทยตัวหน่อยมา แดง แดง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  นี่ครับตอนนี้ก็อากาศร้อนครับเราก็มีสแลนไว้คุมตรงนี้เขาก็จะมานั่งทุกเช้าครับผมก็ประมาณ4 โมง 4 โมงถึง เที่ยงนะครับผมเขาก็จะ มานั่งครับผมนั่งพักผ่อนก็คือมันร้อนครับผมอากาศร้อนเพราะว่าผมยังไม่ได้ทำเพิงครับผมก็คู่อื่นๆไม่ได้จำหน่ายนะครับผมคู่อื่นก็คือถ้านกมันจับคู่แล้วเราจะไม่แยกคู่นะครับผมเราก็จะจับไว้เป็นคู่ครับนี่อันนี้จะเป็นพ่อฟิลิปครับผมพ่อฟิลิปกับแม่ทองหยอดครับผมฝั่งเอ้ยไม่ใช่อันนี้ก็จะเป็นพ่อไบอันกับพ่อฟิลิปครับผมแล้วก็อีกคอกหนึ่งที่อยู่เลยอยู่ด้านหน้านะครับผมนั่นก็จะเป็นพ่อฟิลิปกับแม่ทองหยิบครับผมตัวนี้ก็เข้าคู่กันทั้งหมดแล้วนะครับผมแล้วก็พ่อชบาแล้วก็แม่เพลงก็อยู่คอกฝั่งนู้นครับผมอยู่คอกติดบ้านครับผมก็จะเหลือเป็นตัวนี้เป็นพ่อแดงครับผม ที่ยังไม่ได้จับคู่ให้เพราะว่าถ้านกจับคู่แล้วเราจะไม่แยกออกนะครับของผมกว่าจะจับคู่กันได้ทีนี้ก็เลย ว่าจะจำหน่ายพ่อแดงออกไปนะครับ ท่านใดที่มีตัวเมียเยอะๆอยากจะได้พ่อแดงเข้าไปประจำฟาร์ม ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 080-7499614 เข้ามานะครับผมเปิดแบ่งครับผมเปิดแบ่งพ่อพันธุ์มีอายุที่กำลังจะโอเคครับผมอายุ 5 ปีครับผมแล้วเป็นลูกผสมคอแดงเลยนะครับผมเป็นลูกผสมคอแดง เม็ดเฉดสีของเขาก็จะอยู่ตรงคอครับผมเราต้องไปดูใกล้ๆครับผมแต่ตอนนี้พ่อพันธุ์เราก็เหนื่อยครับผมพ่อพันธุ์เราก็เหนื่อยก็ให้พักผ่อนกันครับผมตัวนี้มีผลงานแล้วนะครับ ลูกได้ประมาณ10 กว่าตัวของปีที่แล้วนะครับผมท่านใดเอาไปก็ไม่ผิดหวังเลยครับผมมีตัวเมียเยอะเอาไปปล่อยใส่เข้าได้เลยครับผมพ่อพันธุ์ผสมชัวร์ครับผม มีระยะผสมพันธุ์อยู่ที่ประมาณ 3 เดือนถึง 5 เดือนครับผมถ้าครบ 5 เดือนแล้วยังไม่ผสมพันธุ์เอามาคืนครับผมคืนให้จำนวนเต็มเลยนะครับผมรับประกันเชื้อ 100% ครับผมมีเชื้อแน่นอนครับตัวนี้มีเชื้อแน่นอน ท่านใดที่อยากจะได้ก็เปิดแบ่งไว้ที่ 55,000 ครับผมตัวนี้เปิดแบ่งไว้ที่ 55,000 นะครับฟังไม่ผิดครับผมลูกคอแดงครับผมลูกผสมคอแดงครับผมเปิดไว้ 55,000 ครับผม โอเคแล้วเราจะไปให้เขายืนนะครับผมแต่ว่าเราจะไม่เสี่ยงเข้าไปด้านในนะครับผมเพราะว่าพ่อแดงบางทีเขาอากาศมันร้อนครับผมอากาศมันร้อนเราต้อง save ตัวเองด้วยนะครับผม เราต้อง save ตัวเองด้วยทีนี้เราจะมาฉายดูข้างๆนะครับผม แดง แดงเห็นไหมครับผมอากาศเขาร้อนอากาศร้อนเราจะไม่เข้าไปในคอกออกไปก็ต้องดูครับผมดูเม็ดสีคอจะมองไม่เห็นนะครับผมดูปากจะแดงตรงกกหูครับผมดูต้นขาครับผมเนี่ยเขากำลังจะเป็นสีแดงเหมือนพ่อชบาครับอายุ 5 ปีครับถึงเริ่มเม็ดสีเขตสีแดงครับผมกำลังเบื้องนี่ครับผมดูคอนี่ครับผมนี่ทำไมเขาเรียกว่าคอแดงนี่แหละครับผมเม็ดเสียดสีแดงกำลังจะออกมาครับผมถ้าใครเอาไปก็จะคุ้มนะครับผมยังไงก็ต้องเป็นคอแดงอยู่แล้วครับตัวนี้ครับผมตอนนี้พ่อพันธุ์คอแดง ที่ฟาร์มเรามีอยู่2ตัวครับพ่อชบาแล้วก็พ่อนี่แหละครับพ่อตัวนี้ครับคือพ่อแดงครับผมเราก็จะแบ่งไปครับผมเรามี2ตัวก็จะแบ่งออก1ตัวครับผม มี2ตัวก็จะแบ่งออก1ตัวก็คือตัวนี้นะครับผมใครสนใจก็สามารถ โทรติดต่อสอบถามเข้ามาเลยนะครับผมบอกราคาเลยครับโปรนี้เปิด 55,000 ครับผมไม่ต้องต่อรองนะครับผมราคานี้มารับเองที่ฟาร์มเลยนะครับผม ราคานี้มารับเองที่ฟาร์มเลยนะครับผมดูพ่อแดงเดินไปนู่นแล้วครับผมจะไปกินอาหารแล้วครับผมนกสวยครับผมรับประกันนกไม่พิกลพิการนก กินอาหารเก่งสุขภาพแข็งแรงผสมเก่งด้วยนะครับผมท่านใดสนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามหรือว่ามาดูตัวจริงได้ที่ JT Farm ฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์นะครับผม โอเคคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมใครสนใจก็รีบโทรเข้ามาติดต่อสอบถามรีบสั่งจองเลยนะครับผมสวัสดีครับ